ตอนนั้น ไม่ได้ ยังสบายดี
ไปแล้วมันก็มาอีกอ่ะ
ก็ไปรับมอบสิ่งของพระราชทานนะครับ จากพระเจ้าน้องยาเธอนะครับ เพราะว่าวันนี้ที่เรียนท่านนะครับ ว่าพระองค์ก็คงจะมีความห่วงใยพวกเรานะพายุก็มีอากาศก็เริ่ม ใช่แล้วก็เดี๋ยวให้พ่อแม่พี่น้องด้วยความรวดเร็ว นะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันตายหัวเลย
ไม่ถ้าเกิดสัปดาห์หน้าเนี่ยไม่ลดเนี่ย
ไปให้เขาถือถ่ายรูปดีกว่า
ได้ ช่องสองนะ
อ่ะ
อันนี้หนูเล็กนี่มากับใครลูกคนนะ จานสวัสดีจ้านะ หน้าทางหน้านี่จ้ามา ที่ไหนมากับน้องกันนะ นะ นั่นดีนะโอ้ จ้ามีอะไรเดี๋ยวมาหาอยู่นะไอ้หนูเล็กมากับใครลูก หนูเล็กมากับใคร หันหน้าออกให้หน่อยดิ จ้า ขอบคุณครับน้องเข้าไปเลยป่ะ ครบยาว
ก่อนนะครับยังไม่ต้องลุกนะครับ
วงเล็บของเรารอบสอง
นานไปดูหน่อย ทีเราไปหนึ่งแล้วหนึ่ง โป้ง โป้ง โอเค
ของบ้านตะเปียก
ตะเปียก ผมว่าจะแกะคาไปยัง เย็นไปหาหมอเลยกลับบ้านแล้วใช่ไหม
ยังอยู่โรงพยาบาล
พี่อ่อนก็เหลืออีก สอง อ๋อเหลือคนละอันใช่ไหม
ไม่ยาวด้วย
อ๋อยาวด้วยยาวด้วย โอเค เดี๋ยวก่อน มีใครยังไม่ให้ชื่อครับ เอกสารใครยังไม่ให้ครับ ของผมมีอยู่100 ฝาหลังคาเรือนตอนนี้ที่ท่วมอยู่ที่โซนติดแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วที่ล้นข้ามตลิ่งมาท่วมไป66 หลังคาเรือนแล้วก็มีน้ำทุ่งตีเข้ามาอีก5 หลังคาเรือนก็รวมแล้ว71ของผม71 หลังคาเรือนที่น้ำได้ท่วมขังมาเป็นเวลาก็เกือบเดือนแล้วครับเนี่ยเกือบเดือนแล้วตอนแรกลงไป80แล้วครับแต่ตอนนี้ขึ้นมาอีก60เหลืออีกประมาณสัก20 เซนก็น่าจะเท่าเก่าแล้วน่าจะเท่าเก่าการช่วยเหลือนะครับก็ทางท่านนายอำเภอนะครับ ประสานทางจังหวัดมาช่วยเหลือเป็นอย่างดีนะครับในความรู้สึกของผมนะครับพี่น้องผมพึงพอใจและเผอิญ หน่วยงานราชการแล้วก็ เอกชนนะครับก็เข้ามาแจกสิ่งของนะครับถุงยังชีพก็เป็นจำนวน ก็มากอยู่นะครับมากอยู่ก็เพียงพอต่อการดำรงชีวิตของพี่น้องประชาชน ในหมู่ที่1ของผมนะครับ ก็ที่นั่นๆก็คือตรงนี้นะครับตรงนี้ช่วงนี้มันเดือดร้อนผ่านที่มันเดือดร้อนสูงสุดไปแล้วที่กำลังจะกลับมาคือถนนเส้นนี้นะครับถนนที่เส้นนี้ที่เราจะเห็นเนี่ย ถ้าน้ำฝั่งนู้น น้ำฝั่งนี้มันไหลเข้าไปสูงมันจะท่วมถนนเส้นนี้ประมาณเลยหัวเข่า รถเล็กจะวิ่งไม่ได้รถใหญ่ก็จะวิ่งไม่ได้จะได้วิ่งได้แต่รถสูง